กรณีที่ลูกค้าถูกหลอกเบี้ยประกันภัยนะ,ะถ้าต้องต้องจ่ายเบีย้ยท่านโปรดตรวจสอบดูว,ว่าตัวแทนในหน้านั้นน่ะมีใบมอบนั้นรบเบีย้ยไหมสวัสดีครับผมศิกรุอ,อรุ่นสวัสดีนะครับประธานกรรมการบาริหาร,ร Hardy, บริษัทศิีกรโบเกอร์ครับกรณีที่ลูกค้าถูกหลอกเบี้ยประกันภัยนะ,ะมีวิธีแก้ง่ายๆเลยสิ่งที่ประชาชนนะฮะเจอตัวแทนหรือในหน้า ไปเสนอปกประกันภัยเนี่ยไม่ว่าเป็นประกันภัยรถยนต์หรือวินาศภัยทุกชนิดรวมประกันชีวิตด้วยท่านต,ต้องจ่ายเบี้ยท่านตรวจตรวจสอบดูว,ว่าตัวแทนในหนันน้นนะ่ะมีใบมอบนันรับเบี้ยไหมถ้าเกิดมีแดงว่าถูกต้องแล้วก็ปล่อยกระบวนการเขาเสนอขายไปถ้าคุณพอใจนะคุณเลือกบริษัทไหนอยากจะให้มั่นใจว่าส่งคุเลือกบริษัทกอบอกกับตัวแทนในนัน้ในใน,นนั้นนะ่ะผมจุดประสงค์งต้องการโอนเงินเข้าขบริษัทโดยตรงโดยที่ไม่ต้องโอนเงินให้กับ ตัวแทนหรือในหน้าท่านนั้นการที่บุญอนให้กับตัวแทนโอกาสเสี่ยงสูงถึงเขาจะมีใบมอบอำนารับเบีย้ยแล้วก็จริงอยู่หรืออาจจะมีตัวแทนบางคนอ,า,อาจจะทุจริตไม่นําเงินเข้าบ,บริษัทท่านกลายเป็นกรมธนที่ไม่มีการคุ้มครองเบีย้ยประกันภัยที่เสี่ยงจ่ายวาอาจจะหมื่นนึงรู้แล้วไม่เยอะแหละแต่ถ้าเกิดชนคนบาดเจ็บอาจจะเป็นล้านก็ได้เพราะ,ะนั้นกรมธนไม่คุ้มครองนะครับเพราะฉะนั้นขอเบิกเลขบัญชีบริษัทแล้วเราส่งต,งตรงเข้าไปที่บริษัทนั้น เป็นการยืนยันว่าบริษัทได้รับเบียเ้ยแล้วจะได้มีการคุ้มของให้กับเราละถ้าจะไม่คุ้มครองต้องมีเหตุผลเช่นรถคันนั้นอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ก็จะปฏิเสธออกมาว่าอ๋อรถคันนี้มีแผลมาเยอะแยะเลยไม,ไม,ไม่ไม่สามารถรับประกันภัยได้ก็จะคืนเบี้ยไปต้องมีเหตุผลถ้าไม่มีเหตุผลนะเวลาชนแล้วบริษัทประกันจะถือโอก,กาสไม่รับทําไม่ได้ครับนี่คือจุดดีคืออยากให้ประชาชนทุกคน,นช่วยช่วยกันบอกต่อการที่จะจ่ายเบี้ยรประกันภยัยให้กับใครแล้วแต่เป็นการจ่ายเบี้ย ให้กับบริษัทโดยตรงดีกว่าแล้วก็เก็บสวิปการโอนเงินไว้เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองให้ตรวจสอบดูว,ว่าตัวแทนในหน้าอะไรนั้นมีบัตรตัวแทนไหมมีใบมอบหน้ารับเบี้ยไหมถ้าจะจ่ายเข้าให้กับตัวแทนรายนั้นก็ทําได้แต่ให้ปลอดภัยสุดคือจ่ายเข้าบริษัทโดยตรงสิ่งที่เป็นประโยชน์กับวันนี้อยากแช้ทุกคนไปบอกต่อแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เข้า Facebook หรือ YouTube ให้ด้วยนะเพื่อเป็นประโยชน์กับประชาชนทั่วไปนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ